แล้วไงคุณปู่ใครอุดหูหรือไง
ผู้จาอย่างเงี้ยน่าเกิดเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้เอายังไงว่ามา
ผู้หญิงอะไรชอบทำหน้าทะเลน
ชักตัวเองและเด่นหล่อสเต็มประดา
อยากพูดดีๆหรืออยากมีปัญหา
ให้จริงเถอะนะอยากจะเจอสักที
เกิดเมื่อไรจะซื้อตะกร้าไปฝาก
เอาไว้ขอปากของเธอนั้นละดี
ผ่านบ้านเมื่อไรจะแกล้งหล่อเป็นผี
ฉันมีพระดีจะเตือนไว้เอาบุญ
แบบนี้น่ากลัวคงจะหาแฟนยาก
อ่ะแล้วมันไปหนักตรงส่วนไหนของคุณ
พิมพ์เสพแลกเกลือมีแต่เรื่องขาดทุน
ความจริงของคุณใครพิมพ์เสนใครเกลือ
เจอหน้าอีกทีต้องมีโหดมันหา
ไปกินวัวบ้ามาหรือไงพ่อเสือ
เจอคนอวดดีต้องเอาเกลือจิ้มเกลือ
จะนอนปูเสือรอพ่อเสือมาดแมว
ไม่มีคนดู
เกิดเมื่อไรจะซื้อตะกร้าไปฝาก
เอาไว้ขอบปากของเธอนั้นเลยดี
ผ่านบ้านเมื่อไรจะแกล้งหล่อเป็นผี
ฉันมีพระดีจะเตือนไว้เอาบุญ
แบบนี้น่ากลัวคงจะหาแฟนยาก
อ่ะแล้วมันไปหนักตรงส่วนไหนของคุณ
พิมพ์แสบแลกเกลือมีแต่เรื่องขาดทุน
ถามจริงพอคุณใครพิมพ์เสนใครเกลือ
เจอหน้าอีกทีต้องมีโหดมันหา
ไปกินวัวบ้ามาหรือไงพ่อเสือ
เจอคนอวดดีต้องเอาเกลือจิ้มเกลือ
ขอบพระคุณนะครับ
ต้องรอ
นะครับ
หนูด้วยเหรอคะ
ขอบพระคุณครับเราน้ำใจขอบพระคุณครับ เอาหมุนหน่อย
อ้าว
ถูกกันไม่ได้เอาติดให้
เอาหมุนหน่อย
ไม่เกิดเมื่อไรจะซื้อตะกร้าไปฝาก
เอาไว้ขอบปากของเธอนั้นเลยดี
ทำบ้านเมื่อไรจะแกล้งหล่อเป็นผี
ฉันมีพระดีจะเตือนไว้เอาบุญ
เศษแลกเกลือ
แล้วมันไปหนักตรงส่วนไหนของคุณ
พิมพ์เศษแลกเกลือมีแต่เรื่องขาดตกอยู่แล้ว
ถามจริงพอคุณใครเป็นเศษเกลือ
เจอหน้าอีกทีต้องมีโหดมันหา
ไปกินวัวบ้ามาหรือไงพ่อเสือ
เจอคนอวดดีต้องเอาเกลือจิ้มเกลือ
จะน้อยปูเสือรอพ่อเสือมาดแมว
ตบเหรอฮะ
วันนี้พาไปสู่ข้างในครับ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปากคอเราะร้าย อิงกังหอง
หลงกู
ขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักไม่รู้จักมันจริงจะถามทำไมนักหนากูไม่อยากตอบมึงทำไมกูไอ้ควาย
อยากจะรู้ถามดูนิดหน่อยเป็นไรถามแค่นี้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะกูไม่อยากตอบกูไม่อยากตอบเป็นคนน้ำหน้าอย่างมึงไปไกลๆกูเลยไป
โทษใจช่างดำหนักหนา
ขออภัยคุณไม่ใช่นายอำเภอแต่ได้บอกชื่อเธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
อยากจะรู้ก็ดูถามไม่เป็นไรไม่ใช่บ้าบ้าบ้าถามชื่อมึงดีๆที่เนี่ยไอ้ที่หาย
เรียกกูทำไมอ่ะ
หายร้องเป็นเพลินพรมแดนเลยร้องไปพูดไป
ลองกูกูเราไม่ดีไปไกลกูไป รักแก
อุ้ย หายมึงแพ้ยาขมป่ะเนี่ยยี่ห่า